สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูเสื้อ LIQUIDBLUE อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นลายแม่มดแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปี 1998 นะครับ ปี 1998 เป็นป้าย Fruit of the Loom นะครับ ฟุตดำ Heavy Custom แบบนี้นะครับ ไซส์ XXL นี่นะครับนี่ สภาพ deadstock เลยนะ ป้ายยังห้อยอยู่เลยนะครับนี่ ปี 1998 นะเดี๋ยวผมไปดูตรงตอกปี สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ เป็นตะเข็บคู่นะครับ เป็นตะเข็บคู่ อกประมาณ 24.5 25 ประมาณเนี้ยครับ ลายโดยรวมยังสวยอยู่เลยเนี่ย ลายยังสวยนะ ไม่ใหม่กริบเลย เป็นตะเข็บคู่นะครับ ตะเข็บคู่ ลายนี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ถ้าผมเจอนะ จะเป็นเจอในป้าย LIQUIDBLUE ขาวนะ LIQUIDBLUE ขาว อย่าดูด้านหลังนะครับ แต่ผมชอบทรงเสื้อของป้ายฟุตมากกว่า แล้วก็จะเจอในฟุตดำเป็นป้ายฟุตดำแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้ลายหลังนะครับ สวย กะจะเก็บลาย พ่อมดแม่มดไว้หลายๆตัวก่อน เดี๋ยวค่อยออกทีเดียว นะครับ นี่ลายด้านหลังนะครับ สวยนะ หายากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยเจอ ใส่ไป oversize ได้นะ ใครใส่อยู่นะไซส์นี้ อก 24.5 25 ประมาณนี้ครับ ยาว 33 กำลังสวยเลยสภาพ deadstock หายากด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ วันไหนมีเสื้ออะไรเข้ามาอีก ผมจะมาแนะนำรีวิวให้ดูนะครับผม ขอบคุณครับ